จะกล่าวถึง อายโส กัญญา มา ระเสีย กับข้าหลวง เท วี พิษสมัย โอ้ดอกเอ้ยเจ้าดอก ลานพรมอยู่ยังนครยม ตรอมตรอมใจ
นิติมา เอ่ยข้าหลวง เอ่ยรับช่วงชัย เข้าเวน สาบ อยู่สองลาย โอ้ดอกเอ๋ย เจ้าดอกกุหลาบส่วนผู้ชายถูกสาปให้เป็นผีป่า
ไม่ต้องเป็นทุกข์หรอกนิติมา วันหนึ่งยมนครคงมีคนดีมาพบเสด็จพ่อสาบโดยมีเงื่อนไขนะ <laughs> นิติมา
เงื่อนไขยังไงเพคะ
ก็ท่านเสกเมธาเป็นผีเฝ้าประตูเมืองและสาบว่าหากใครคนใดฆ่าผีเมธาตายประตูเมืองจะเปิดผู้คนจะฟื้นจากผีเป็นคนและยิ่งคนผู้นั้นมีเหรียญมรดกครึ่งซีกแล้วก็จะเข้าใกล้ตัวฉันได้นะ
แล้วก็อุปพิเศษกันเลยไม่เช่นนั้นตัวองค์หญิงก็จะร้อนเป็นไฟใครก็เข้าใกล้ไม่ได้
ไม่พูดมากนั่นละนิติมารีบออกไปดูเถอะฉันสังหรณ์ใจว่าจะมีคนดีมาแน่นะ
เพคะหม่อมฉันจะรีบไป
อย่าโกรธกันเลยพี่เราอย่ารบกันเลยเราดีกันดีกว่า
เดชกำแหงมาถึงซึ่งชายป่าประหลาดใจนักหนาหมอกมืดไป จึงหันมาถามไพรวันน้องเจ้าเคยเที่ยวท่องอยู่ในไพรเหตุไฉนจึงมืดมนอากาศวิกลที่ให้สงสัย
ฉันจัดฉันเจนอยู่ในถิ่นนี้ไม่เคยเห็นมีบอกบังไว้เอ๊ะโนนอะไรอยู่ข้างหน้าสูงตระหง่านระฟ้าพี่ยาเห็นไหม
โอ้โหตาโตเท่าไข่เป็ด
ต้องเป็นผีเด็ดเด็ดจะกินเป็ดหรือกินไก่เอาละนะเอาละนะพี่เดชจ๋าเป็นคนกล้าแต่ฉันเดินก็ไม่ไหว
แล้วกันแล้วกันไพรวันน้องเป็นตายก็ต้องเข้าไปใกล้
โอ้ยเราเป็นคนก็จะไปพ้นกับผีขืนดีไม่ดีนะมันจะร่วงตับไต
ผีหลอกช่างผีตามทีมันกลัวแต่คนเหมือนกันมันจะหลอกให้ พี่จะลองเข้าไปถามดูผิดนักก็ต้องกูให้มันไป
ถ้าแม้นขู่มันฉันเห็นไม่ดีเราควรวิ่งหนีเข้าในป่าใหญ่นั่นแหละมันมาแล้วเป็นไร ฝ่าย ปีศาจไม้เท้าเวสสุวรรณคุณหันกั้นกลางขวางหน้าไว้ เดชแมงแกว่งดาบอันเกรียงไกรผีตัวขาดดาดไปด้วยฤทธิ์ ทา อัศจรอหันกรันยออัศจรรย์จริงนอตัวของข้าแต่พอฟันปีศาจตัวขาดไปเป็นกระบองเล่มใหญ่ลอยลงมาอัศจรอหันอัศจรรย์นักหนา พอฟันปีศาจตัวขาดกลายเป็นกระบองประตูเมืองเปิดมีผู้หญิงเดินออกมาขอโทษเธอเป็นใครจ๊ะ
ฉันเป็นข้าหลวงชื่อนิติมา
อ๋อนิติมาชื่อมาเมียตาเป๋ใช่ไหมจ๊ะ
ว้าคนอะไรนะไม่มีสัมมาคารวะ
อ๋อสมาคารวะจิตจะลักษณะการะเทศะฉันรู้เธอถ้าจะมีพระนางใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นล่ะเธอเป็นข้าหลวงพาฉันไปเฝ้าหน่อยสิจ๊ะ
ไปสิจ๊ะ